สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นงนภัส พันพลกฤษเป็นนักจิตวิทยา และเป็นนักจิตวิทยาในคณะกรรมการสหวิชาชีพ นอกจากนี้ยังเป็นอาจารย์ผู้สอนทางด้านจิตวิทยา สาขาวิชาจิตวิทยามหาวิทยาลัยพายัพ ช่อง YouTube นี้เป็นช่องนักจิตวิทยาเล่าเรื่อง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการบริการวิชาการสู่สังคม จากการที่ให้นักศึกษาได้อ่านหนังสือทางด้านจิตวิทยา และมีการเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้กับผู้สนใจฟังโดยผ่านทางช่อง YouTube นี้ โดยคาดหวังว่าทั้งนักศึกษาและผู้ฟังทุกท่าน จะได้นำเอาข้อคิดและความรู้ที่ได้รับนี้ไปประยุกต์ใช้เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของตนเองต่อไปขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่งนภาคำแก้ว วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำเทคนิคการปรับตัวเมื่อเจอกับปัญหาความเครียดนะคะ เทคนิคนี้ได้มาจากการอ่านและวิเคราะห์จากหนังสือเรื่อง Into the Magic Shop เราทุกคนล้วนมีร้านเวทมนต์อยู่ในใจค่ะ เรื่องราวในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวของดร.เจมส์ อาร์ โดตี เขาเป็นประสาทศัลยแพทย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด แล้วก็ได้เป็นผู้ก่อตั้งและยังเป็นผู้อำนวยการของ องค์กร CCare อีกด้วยค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะเล่าเรื่องราวของจิมโดตี้ก็คือตัวผู้เขียนเองค่ะตั้งแต่ในสมัยวัยเด็ก เป็นเด็กผู้ชายที่เติบโตอยู่ในทะเลทรายของแคลิฟอร์เนีย ในครอบครัวที่ผุพัง พ่อก็ติดเหล้าแม่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแถมยังเป็นอัมพาตอีกด้วย ในวันหนึ่งนะคะ เขา ได้ตามหาปลอกนิ้วพลาสติกสำหรับการเล่นมายากลของเขา แล้วก็ได้ไปเจอกับร้านมายากลแห่งหนึ่ง และได้เจอผู้หญิงที่ชื่อว่ารูธ ผู้หญิงคนนี้ล่ะค่ะเป็นผู้สอนเทคนิคในการก้าวข้ามความเจ็บปวด และใช้พลังแห่งสมองและหัวใจ เพื่อเปลี่ยนชีวิตของเขาให้พบกับสิ่งมหัศจรรย์ จนจิมเนี่ยนะได้กลายเป็นศาสตราจารย์และแพทย์ที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดค่ะ รูธนะคะได้สอนกลให้จิมมี4อย่างด้วยกันก็คือการผ่อนคลายร่างกาย การกล่อมจิตให้นิ่ง การเปิดหัวใจ และการกำหนดจุดมุ่งหมายให้ชัดเจน แต่ในส่วนของกลของรูธที่เป็นเทคนิคการปรับตัวเมื่อเจอกับความเครียดเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการผ่อนคลายร่างกายและการควบคุมลมหายใจค่ะ เมื่อเผชิญกับสภาวะความเครียดนะคะ วิธีการของรูทก็คือให้เริ่มต้นด้วยการนั่งประมาณ 2-3 นาที ผ่อนคลายร่างกาย จากนั้นให้หลับตาช้าๆค่ะ หายใจเข้าลึกๆ โดยหายใจเข้าทางจมูก และหายใจออกทางปากอย่างช้าๆ ทำซ้ำๆจนกว่าจะชินกับการหายใจแบบนี้ค่ะ และเมื่อรู้สึกว่าสบายกับการหายใจวิธีนี้แล้วก็ให้เพ่งความสนใจไปที่นิ้วเท้า แล้วก็ผ่อนคลายนิ้วเท้า ต่อมาก็เพ่งความสนใจไปที่เท้า ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ จากนิ้วเท้าและเท้า แล้วก็ขยายการฝึกขึ้นมาเรื่อยๆ ผ่อนคลายขา ต้นขา จากนั้นก็เป็นกล้ามเนื้อท้องและหน้าอก ต่อมาคิดถึงกระดูกสันหลัง และผ่อนคลายกล้ามเนื้อตลอดสันหลัง มาจนถึงไหล่และคอ สุดท้ายผ่อนคลายกับกล้ามเนื้อบนใบหน้า และหนังศีรษะ เมื่อขยายการผ่อนคลายกล้ามเนื้อจนทั่วร่างกายแล้วนะคะ ก็ให้ตั้งความรู้สึกที่หัวใจ คิดถึงกล้ามเนื้อหัวใจที่ผ่อนคลาย จินตนาการถึงร่างกายที่ผ่อนคลายเต็มที่ แล้วสัมผัสกับประสบการณ์ของการที่แช่อยู่ตรงนั้น ขณะหายใจเข้าออกอย่างช้าๆ สัมผัสถึงความอบอุ่น ตั้งใจจดจำความรู้สึกผ่อนคลาย สงบ และอบอุ่นนี้ไว้ค่ะ หลังจากนั้นก็ให้ลืมตาขึ้นช้าๆ ในขณะที่เรากำลังควบคุมลมหายใจระหว่างการผ่อนคลายร่างกายนั้นนะคะ ก็อาจจะรู้สึกวอกแวกไปบ้าง อาจจะมีความคิดผุดเข้ามาในหัวอยู่เรื่อยๆ ความคิดที่ผุดขึ้นมาและพยายามดึงความสนใจจากเรานั้นนะคะ เป็นเรื่องปกติ เพราะเรากำลังเครียด เราจะจิตใจวอกแวกได้ง่ายมาก แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแบบนั้นให้เรากลับไปอยู่กับลมหายใจ ให้เราเริ่มหายใจลึกๆอีกครั้ง หรืออาจจะใช้วิธีการอื่นหากว่าการควบคุมลมหายใจนั้นยากเกินไปสำหรับเรานะคะ วิธีการอื่นที่ช่วยลดความวอกแวกของจิตนะคะ ก็คือการใช้มนต์ มนต์ก็จะเป็นคำหรือวลีที่เราเลือกและพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกค่ะ ก็คือพูดซ้ำๆ หรืออาจใช้การจ้องเปลวเทียนหรือวัตถุอื่นก็ได้ ส่วนตัวในการใช้มนต์นะคะ จะเป็นคำอะไรก็ได้ที่ เราเลือกมาและท่องมัน เพราะว่าสิ่งสำคัญสำหรับการใช้มนต์นะคะ ไม่ใช่ความหมายของคำ แต่เป็นเสียงที่เราเปล่งออกมา การที่เราจดจ่อและตั้งใจมีสมาธิอยู่กับการท่องมนต์นั้นซ้ำๆ กว่าจะฝึกให้คล่องก็ต้องใช้เวลาและความพยายามนะคะ อย่าท้อ มันอาจจะใช้เวลาหลายสัปดาห์หรือนานกว่านั้น ก่อนจะเริ่มเห็นผลจากการใช้วิธีการนี้ค่ะ เราจะไม่มีความอยากไปข้องเกี่ยวทางอารมณ์กับความคิดในทางลบ หรือสิ่งที่รบกวนจิตใจต่อไป แต่เมื่อเราฝึกจนชำนาญแล้วกลทั้งหมดนี้จะสอดประสานกัน เราจะสามารถผ่อนคลายและควบคุมลมหายใจได้โดยไม่วอกแวก โดยที่เราไม่ต้องใช้เวลากับมันนานเลย นี่เป็นเพียงวิธีการรูปแบบหนึ่งในการรับมือกับความเครียดที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ เพราะมันเป็นวิธีที่ไม่ยากเลย ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไร สามารถทำที่ไหนก็ได้ คุณหมอโดตี้ได้ทำกลนี้และประสบความสำเร็จมาแล้ว ถึงเวลาแล้วที่เราจะสร้างกลของตัวเราเอง การใช้ชีวิตโดยปราศจากความเครียดใดๆ จะเป็นการใช้ชีวิตที่มีความสุขที่สุดค่ะ และจากการได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็พบว่า หนังสือเล่มนี้ได้ให้ความ ประทับใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ เป็นหนังสือที่ ทำให้เรารู้สึกได้ถึงความสัมพันธ์ของตัวละครที่คอยเป็นห่วงเป็นใยกันอยู่เสมอ และบทเรียนที่รูทสอนจิมนะคะ เป็นสิ่งที่ ไม่ต้องใช้อะไรมากแค่การที่เรามีใจที่จะทำความตั้งใจของเรา สิ่งนั้นเป็นการช่วยพัฒนาตัวเองได้ดีที่สุดแล้วค่ะ แล้วก็ในการอ่านหนังสือเล่มนี้ยังได้พบกับประโยคที่ทำให้รู้สึกสะดุดใจ ประทับใจ ส่วนใหญ่จะเป็นบทพูดของรูทที่พูดกับจิมในตอนที่เขายังสอน รูทมักจะบอกจิมอยู่เสมอว่าชีวิตของเรา ไม่ได้ มีอะไรที่แบบน่าสิ้นหวังไปสักหมด เพราะว่าสิ่งที่มันพังไปแล้ววันนี้ มันก็พังไปแค่ตรงนั้น มันไม่ได้พังไปทั้งหมด รูทบอกกับจิมไว้ว่าเพียงเพราะบางอย่างหักพัง ไม่ได้หมายความว่ามันพังไปทั้งหมด ซึ่งนั่นทำให้รู้สึกว่าถึงแม้ว่าวันนี้เราจะเจอกับความเครียด เราจะเจอกับความรู้สึกท้อใจหรือเรื่องราวใดๆที่เรารู้สึกว่าวันนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับเรา แต่นั่นมันก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิต วันนี้ทั้งวันอาจจะมีเรื่องอื่นๆที่ดีรออยู่ และเมื่อเราผ่านปัญหาพวกนี้หรือเราสามารถกำจัดความเครียดนี้ได้แล้ว เราอาจจะเจอกับสิ่งที่ เรารู้สึกดีใจหรือว่า ภูมิใจกับมันอีกครั้ง แล้วท้ายนี้อยากจะฝากทุกคนไว้นะคะว่าเมื่อสมองของเราเปลี่ยนแปลงเราก็เปลี่ยนแปลง แต่ความจริงที่ยิ่งกว่าคือเมื่อหัวใจของเราเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยน ก็คือเมื่อเราตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างแล้ว นั่นแหละค่ะจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ดี ก็อยากขอให้ทุกคนนะคะลองใช้วิธีของรูทที่สอนจิมเมื่อผู้คนเผชิญกับปัญหาความเครียดและหวังว่าทุกคนจะสามารถก้าวผ่านปัญหาความเครียดนั้นไปได้ วันนี้ขอขอบคุณค่ะ